สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับ ซี จี จี คอมกูกากนะครับ ในคลิปนี้นะเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของ Update นะ Update ที่จะมาพร้อมกับ map ใหม่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ map New England นะครับ ก็เป็น Update ที่ผมคิดว่าชุดใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะบอกยังไม่หมดนะครับ เพราะว่ายังมีข้อมูลบางส่วนเนาะที่ทาง Official ยังไม่ได้ Update นะ ซึ่งก็ถ้าใครสนใจนะสามารถมานั่งฟังในคลิปนี้ได้นะ เรายังจะมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะฮะเผื่อจะช่วยให้ทุกคนแบบอยากจะรู้ว่าเออมันจะมีอะไรตามมาบ้างนอกจาก map ใหม่นะฮะก็บอกเลยว่าใน Update นี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเอาล่ะในคลิปนี้นะถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะก็รบกวนกดกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานแล้วก็จะได้มีการแจ้งเตือนต่างๆโผล่ขึ้นมาตรงหน้าจอของท่านนะครับผมเอาล่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปเริ่มดู trailer ของ map ใหม่กันก่อนเลยนะครับ
You never get tired of that view. With the colors of the autumn leaves and the Appalachian Mountains, there's no other place quite like it. Welcome to New England Mountains.
เป็นไงครับ นี่แหละ trailer แรกนะครับของ New England Mountain นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีการ confirm นะครับว่าจะมาขายตอนไหนและ Update จะมาเมื่อไหร่นะครับ แต่ที่เรามีอยู่ในตอนนี้ก็คือ เราพอจะรู้บางส่วนว่าใน Update นี้จะมีอะไรบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึง map อ่า New England กันก่อนละกัน map New England เนี่ย รูปร่างหน้าตาลักษณะต่างๆนะครับ จะคล้ายๆกับ map อ่า Helfenden นะ Helfenden map เยอรมันที่พวกเราอ่าคุ้นเคยกันดีนะครับ แล้วก็จะมีความอ่ามีลูกผสมของอีก map หนึ่งนั่นก็คือ Yukon Valley นั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าคุณดูจากตัวอย่างในไลฟ์ของทาง อี ดับเบิลยู นะครับ คุณก็จะเห็นว่า โอ้ map นี้มันสวยนะ แล้วก็กราฟิกคุณดูน้ำสิ ดูดูน้ำอ่ะ น้ำแบบลำคลองอ่ะ มันดูดีขึ้นนะครับผม แล้วผมคิดว่า map นี้นี่น่าจะกินพื้นที่กินสเปคผมพอสมควร เพราะว่าถ้าคอมพิวเตอร์แรงๆเนี่ยผมว่าน่าจะประเคนความสวยงามให้คุณได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผม เอาล่ะทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าใน map นี้มีสัตว์อะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนับดูก่อนนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ มี หนึ่ง สอง สิบห้า ตัว มีสัตว์อยู่ สิบห้า ตัว แล้วก็มีสัตว์ใหม่อยู่ หนึ่ง ตัวนะครับผมก็ทั้งหมดนะ สิบห้า ตัว มีสัตว์ใหญ่ที่น่าสนใจมาก สาม ตัวใน map นี้จะพูดว่าสัตว์ใหญ่ก็ไม่ได้เนาะ มันก็เป็นแบบไซส์กลางไปถึงใหญ่นะ นั่นก็คือ White Tail Black Bear แล้วก็ Moose นะครับผม ก็ map นี้นะคุณสามารถมา grind หา Great One ได้เลย เพราะว่ามีสัตว์ทั้ง สาม ชนิดเลยนะครับ มี White Tail มี Black Bear แล้วก็ Moose สัตว์ทั้ง สาม ตัวนี้จะมี Great One ให้คุณด้วยนะครับ ก็ในเรื่องของ Moose Great One เดี๋ยวผมจะเอาไปพูดทีหลังนะครับ ตอนนี้ขอพูดเรื่องของแผนที่ก่อนนะครับ นอกจากนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Ringneck Pheasant นะเจ้านก Pheasant ที่จาก map เม็กซิโก Bob-neck Quail นกกระทานะจากอ่า map มิสซิสซิปปีนะครับ Eastern Turkey ก็คือไก่งวงนั่นเอง อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะว่ามาจากอ่าเม็กซิโกหรือว่ามาจาก Silver Ridge หรือเปล่า ต่อไปก็คือ Golden Eye นะ เป็ด Golden Eye จาก map ฟินแลนด์นะ เป็ด mallard ก็มา แล้วก็ Green Wing Teal นะ Green Wing Teal นี่เป็นอ่านกเป็ดตัวใหม่ที่จะมาอยู่ใน map นี้นะครับ แล้วก็จะไปใส่ใน map อื่นด้วยอ่ะมีใส่ใน map อื่นด้วยเหรอ เดี๋ยวเราพูดกันอีกทีนะครับ ต่อไป Eastern Cottontail Rabbit ก็คือกระต่ายนะ น่าจะเป็นกระต่ายที่มาจากมิสซิสซิปปีนะครับ แล้วก็ Raccoon Coyote Gray Fox Red Fox แล้วก็ Bobcat อ่า เป็นไง ตอนนี้รู้เลยว่าใน map นี้มีสัตว์ไซส์กลางไปถึงใหญ่แค่ สาม ชนิด ส่วนที่เหลือเป็นสัตว์อ่าประมาณคลาสหนึ่งถึงมีคลาสหนึ่งคลาสสองคลาสสามแล้วก็มีแค่นี้เลยนะครับ สรุปว่าใน map นี้มีสัตว์คลาสหนึ่งคลาสสองคลาสสามคลาสสี่แล้วก็ข้ามไปคลาสเจ็ดแล้วก็แปดเลยนะครับเจ็ด แปดก็คือหมีแล้วก็ moose นั่นเองมีเท่านี้นะครับ ก็ map นี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็น map ที่หลายคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็น map ที่มีสัตว์ทั้ง สาม ชนิดจะกลายเป็น Great One นะครับ เรื่องแหล่งน้ำอะไรต่างๆ นี้เราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเรามาดูที่ตัวอย่างของแผนที่นะครับ ผมก็คิดว่าเราอาจจะมีแหล่งฟาร์มที่ดูง่ายๆนะครับ ยกเว้นแหล่งน้ำที่เป็นลำธารยาวๆอย่างนี้นะ ก็อาจจะต้องสำรวจกันเยอะหน่อย แต่ดูว่ามีก็มีบ่อน้ำแยกเป็นบ่อๆนะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะล่ากันสะดวกอยู่นะครับ ต่อไปใน Update นี้นะครับผมใน map นี้นะ ถ้าใครซื้อ map ดี แอล ซี นี้นะครับ ปืนที่จะได้มาด้วยก็คือปืนกระบอกนี้ครับ จุดห้าศูนย์นะครับ จุดห้าศูนย์ Coleman Inline ก็คือเป็นปืนอ่า Muzzle Loader กระบอกใหม่นั่นเองนะครับ Muzzle Loader กระบอกอ่ากระบอกนี้เลยนะครับ ถ้าเราดูที่อ่า stat แล้วนะครับ stat ของมันก็เป็นปืน Rifle นะครับบรรจุกระสุนได้แค่หนึ่งนัดนะครับ ความแม่นยำสามสิบ แรงถีบ เจ็ดสิบ Reload Speed ห้า นะครับ อันนี้ไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นปืน Muzzle Loader ก็เหมือนกับปืนอ่าปืนแก๊ปนะครับที่มากับ ดี แอล ซี Smoking Barrel นะครับ แล้วก็ Hip Shot สิบห้า นะครับ ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนกระสุนนะครับ เป็นกระสุนจุดห้าศูนย์นะครับ มีอยู่สองแบบก็คือ Hollow Point แล้วก็ Polymer Tip นะครับ ก็ตามชื่อเลยก็คือ Hollow Point เนี่ยจะเน้น Expansion ส่วน Polymer Tip เนี่ยจะเน้น Penetration นะครับ stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เอาไว้ยิงสัตว์คลาสสี่ถึงคลาสแปดนะครับ คิดว่าใน map นี้นะฮะ map New England เนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าการยิง moose เนี่ยอาจจะใช้เวลาล้มมันนานนิดหนึ่งเนาะ ก็เพราะว่าสัตว์คลาสแปดเนี่ยมันค่อนข้างถึกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะก็ใช้สามศูนย์จะดีน่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้ปืนกระบอกนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะว่าปืนนี้มันเป็นยังไงนะ
Okay. Okay.
เป็นยังไงบ้างครับ อ่า และนี่ก็คือภาพการ reload นะครับ เนี่ย เป็นเหมือนเป็นยางนะ เท่าที่ดูนะครับ เห็นไหมครับ รู้สึกมันดู รู้สึกดู modern มากกว่า Muzzle Loader กระบอกก่อนนะครับ นี่ครับ ใช้เวลาช้านิดหน่อยนะครับ ตามนี้ครับผม นี่คือการ reload ของปืน Muzzle Loader กระบอกใหม่นะครับ ถ้าใครชอบก็อาจจะเอาเพื่อนมาแล้วก็ยืนเรียงกันแล้วก็ยิงใส่พวกสัตว์ก็ได้นะฮะผม แหมผมเมื่อก่อนถ้าใครอยากใครเห็นคลิปที่ผมเคยทำก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะต่อไปครับผมอัปเดตต่อไปนะจะเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการนำสัตว์ที่เคยมีอยู่แล้วกระจัดกระจายไปอยู่ใน map อื่นๆนะครับ ก็คือว่าจะใน map อื่นๆเนี่ยจะมีสัตว์เพิ่มเข้ามา มีอะไรบ้างนะครับผมก็ Hellsfrienden นะครับจะมี Ringneck Pheasant Layton Lake จะเป็น Merriam Turkey นะครับก็คือไก่งวง ต่อไป Medved Taiga นะครับจะมี Grey Wolf แล้วก็ Capercaillie นะครับผมซึ่งก็แปลว่าในตอนนี้นะครับใน map เวท Medved Taiga เนี่ยจะมีหมาป่ามาเดินป้วนเปี้ยน แล้วก็มีนก Capercaillie ก็คือนกที่ตัวสีดำๆอยู่ใน map ฟินแลนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นนกที่ ได้ข่าวว่าดุมากนะครับ มันจะวิ่งมาชนผู้เล่นได้นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าใน map นี้มีกวางมูสด้วยนะครับ และ Update ที่จะเกิดขึ้นกับกวางมูสตอนนี้ก็คือกวางมูสจะ aggressive นะครับ aggressive ก็คือมันจะเข้ามาโจมตีคุณ ซึ่งก็แปลว่าในตอนนี้นะ map Medved Taiga เนี่ยจะมีสัตว์อยู่ทั้งหมดประมาณ สี่ ชนิดที่จะเข้ามาโจมตีคุณ ก็คือมี Grey Wolf มีนก Capercaillie มีกวางมูสนะครับ แล้วต่อไปอาจจะเป็น wild boar ด้วยเพราะว่าผมเคยโดนหมูป่าโจมตีด้วยนะฮะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะใน map Medved Taiga นะด่านหนาวๆอย่างนี้ระวังเจอสัตว์พุ่งชนใส่ได้นะครับผม อ่ะ ต่อไปด่านแอฟริกานะครับผมยังไม่มี Update ยังไม่มีการ confirm ว่าจะมีสัตว์ที่ไหนเข้ามานะครับ อันนี้เราต้องรอดูต่อไป แล้วผมก็ขอไม่คาดเดาอะไรมากนะครับ ผมจะรอ Official ประกาศละกันนะครับ ต่อไป Parque Fernando นะครับ ก็จะมี Green Wing Teal นะครับผมก็คืออ่านกเป็ดที่มาอยู่ใน map New England นั่นเองนะครับ ต่อไป Yukon Valley นะครับ จะมี Canadian Geese นะครับผมก็คือพวกห่าน Canadian นะครับ ถ้าใครไม่มี ดี แอล ซี นี้ก็อาจจะเจอเฉยๆ แต่ยิงไม่ได้นะครับผม ฉะนั้นถ้าใครไม่มี ดี แอล ซี ก็ต้องซื้อ ดี แอล ซี ด้วยนะครับ ต่อมา Cuatro Colinas ก็จะมี Ringneck Pheasant นะครับผมก็ไก่ป่า Pheasant นะครับ ต่อไป Silver Ridge Peak อันนี้ดีใจมากครับผม กวาง Blacktail นะครับ กวาง Blacktail ก็จะเจอได้ใน map Layton Lake นะครับ หน้าตาจะคล้ายๆกับ Whitetail แต่ตัวเล็กกว่านะครับ แต่คลาสสี่เหมือนกันนะครับผม เป็นกวางอีกชนิดหนึ่งที่ล่าค่อนข้างสนุกเลยนะครับ ก็ดีมากเลย จากเดิมเราจะต้องยิงพวก mule deer อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้มี Blacktail เข้ามาด้วย ก็ Silver Ridge นี้น่าจะสนุกกว่าเดิมนะครับ ต่อไป Te Awaroa นะครับผมนิวซีแลนด์ก็จะมีเป็ด mallard นะครับ เป็ด mallard ก็ที่เราเจอใน Lavatory Coast แล้วก็เจอในอ่า Layton Lake นะครับ จะเจอในที่นิวซีแลนด์ด้วยนะ ต่อไป Rancho นะครับ Rancho เม็กซิโกจะมี pronghorn นะครับ pronghorn ที่มาจาก map Silver Ridge Peak นั่นเองนะครับ น่าจะยิงกันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับใน map นี้ ต่อไปมิสซิสซิปปีนะครับ จะมี Green Wing Teal มาด้วยนะครับ เช่นเดียวกับ map Parque Fernando นะครับ ก็จะมีนกเป็ดมาให้ยิงนะครับ ต่อไปฟินแลนด์ไม่มีครับผม ฟินแลนด์นี่คือไม่มีเลย ทาง Official ก็จะบอกเลยว่าไม่มีสัตว์เพิ่มเข้ามานะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ สิบห้า ชนิดเข้าไปแล้วนะครับ ก็คงไม่ใส่เพิ่มมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมกับการนำสัตว์ที่เคยมีเข้าไปใส่ใน map อื่นๆนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการ reset สัตว์ครับผมก็คือ reset โมเดลแล้วก็ reset ประชากรนะครับ จะมีใครบ้างที่โดนจะมี Red Fox นะครับ ซึ่งก็แปลว่าเราจะได้เจอ Red Fox ในหน้าตาแบบใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น White Tail นะครับผม กวาง White Tail ก็จะถูก reset ด้วย และแน่นอนต่อมาก็คือ Moose ครับผม Moose ก็จะโดน reset เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับตัว Great One นะครับ ต่อไปเรื่องของ Reset Time Zone นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ Time Zone Need Zone ต่างๆนะครับ จะมีใครบ้างครับผมในตอนนี้ก็จะมีที่ Silver Ridge Peak นะ Mountain Lion นะครับผมจะโดนย้ายเวลาดื่มน้ำนะครับ เพราะว่ามีผู้เล่นหลายคนเรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินว่าเจ้า Mountain Lion เนี่ยมันมารบกวนการล่าหมีนะครับ ก็ทำให้หมีเผ่นหนีไปนะครับชนี้ ด้วยประการฉะนี้ทางทีมงานก็เลยจะต้องทำการรีเซ็ตเวลาใหม่นะครับ ต่อไปที่ Cuatro Colinas ก็จะมีตัว Mouflon นะครับ ตัวที่เป็นแพะนะ Iberian Mouflon นะ จะโดนอ่า reset time zone ใหม่ ต่อไป Bighorn Sheep ก็โดนเหมือนกันนะครับผม ต่อมาใน map Medved ก็โดนรีเซ็ตเหมือนกัน เพราะว่านอกจากมีตัว Moose Grade วันแล้วเนี่ย ใน Medved จะมีสัตว์เพิ่มเข้าไปอีกสองชนิดนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของ Time Zone ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการดื่มน้ำเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ และแน่นอนว่ามีหลายคนชอบฟาร์ม map Medved มากๆ ก่อนที่จะมีการ Update นะครับ แนะนำให้รีบไปฟาร์มโดยเร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้เก็บผลงานดีๆก่อน map จะรีเซ็ตนะครับ อ่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ Moose Grade วันอ่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่า อาจจะถูกใจบางท่าน อาจจะไม่ถูกใจบางท่านนะครับ แต่สำหรับผมนะ ผมก็โอเคละ ผมดีใจนะที่กวางมูสที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเป็น Grade วันนะครับ จากเดิมเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจมูสอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามูสเนี่ยล่าสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับ ที่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมูสเนี่ยมันมันมันถึกแล้วก็ล่ายากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออน่าล่าขึ้นเยอะเลยนะครับ โดย Grade วัน Moose นะครับจะมีสีขนอยู่ทั้งหมด ห้า แบบ จะเป็นแบบไหนบ้างเราจะต้องดูกันอีกทีนะครับ และแน่นอนความ aggressive ของ Moose นะครับก็คือว่า Moose เนี่ยจะมีนิสัยที่ก้าวร้าวมากขึ้นนะครับ Moose เนี่ยมันจะเข้ามาโจมตีเราได้นะครับ แต่ว่าหลายคนจะงงว่าสัตว์ aggressive เนี่ยมันเป็นยังไง เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยสัตว์มันก็โจมตีเราได้หมดนะครับ คือสัตว์ที่เข้ามาชนเราโดยที่ไม่ได้ขึ้นสถานะ aggressive อันนี้เราไม่ได้เรียกว่าสัตว์มันจะดุร้ายนะครับ การที่สัตว์ติด aggressive เนี่ยมันจะมีตัวไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่นหมูป่านะครับ ควายป่า ควายไบสัน wolf หมาป่า สิงโต อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีขึ้นว่า aggressive นะครับ แล้วก็มันจะเข้ามาทำร้ายผู้เล่น แล้วก่อนที่มันจะทำร้ายอ่ะ มันจะแบบทำท่าทางเหมือนข่มขวัญเราก่อน แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ชนิดอื่นแบบกวางอะไรพวกนี้นะครับ หลายคนอาจจะโดนกวางชนหลังหรือจะโดนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันวิ่งหนีไง แล้วมันก็จะวิ่งมาชนเราทำให้เราเสียพลังชีวิตนะครับ หรือแม้กระทั่งเราขี่รถ เอ ที วี แล้วเราไปเหยียบกระต่าย เราติด damage กระต่ายไม่เป็นไร อันนี้เนี่ยเราไม่นับว่าเป็นสัตว์ aggressive นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นนก capercaillie อันนั้นอ่ะ aggressive ของจริงครับ ก็คือเดินมาโจมตีเรานะครับ และแน่นอนกวางมูสนะครับ จากที่เราเห็นนะฮะ ตอนนี้กวางมูสเนี่ยได้รับการ rework ใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยน skin ให้ดูสวยขึ้นแอนิเมชันท่าทางต่างๆ ดูสวยขึ้น คุณดูความฟูครับ คุณดูความฟูแล้วก็คุณดูเขามันสิครับ สวยงามมากนะฮะ จากเดิมเนี่ย Update ใหม่ล่าสุดสวยอยู่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ดูสวยกว่าเดิมอีกนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้มูสมันน่าสนใจมากและนี่คุณเห็นไหมคุณดูมูสตัวนี้ครับนี่เป็นตัวเมียที่ เข้ามาจะทำร้ายเรานะเห็นไหมมันเหมือนมันมันก้มแล้วก็จะ เข้ามาหาเรานะครับนี่แหละอันนี้คือแบบ stance ของสัตว์เวลาที่สัตว์ติดติดอาการ aggressive นะ ก็คุณโดนแน่นะครับผมฉะนั้นก็จะประมาณนี้ฮะรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมมันน่า น่าสนุกกว่าเดิมนะครับในการล่ากวางมูสเพราะจากเดิมเนี่ยมูสเป็นสัตว์ที่คนเราอาจจะบางท่านอาจจะชอบแต่บางท่านอาจจะไม่ชอบนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะ โอเคขึ้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเรามาลองดูกันหน่อยว่า มูสเนี่ย มันมีแอนิเมชันการเคลื่อนไหวที่ดูดีขึ้นอย่างไรบ้างนี่เห็นไหมครับอย่างเนี้ยมูสตัวใหญ่คุณดูคุณดูเขามันเขามันสวยมากเลยนะครับคือมันดูดีกว่าเดิมนะครับผมก็ รอแทบไม่ไหวแล้วนะครับที่จะ เห็นมัน เนี่ยคุณดูครับเนี่ยมีการวิ่งท่าใหม่มีกระโดดข้ามก้อนหินนะครับเนี่ยรอไม่ไหวละกับ Update ใหม่นะ map ใหม่มานี้ผมซื้อแน่นอนนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูในเรื่องของระบบแต่งปืนกันบ้างอันนี้หลายคนชอบมากหลายคนสนใจนะครับระบบแต่งปืนนะครับผมปืนทุกกระบอกที่คุณมีอยู่ในคลังนะครับคุณสามารถทำการ อ่า customize มันได้นะครับมันจะมีปุ่มกดอยู่นะครับแล้วก็เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยจะมีลวดลายรูปแบบต่างๆให้เราเลือกนะครับจะมี Paint Spray Material Camo แล้วก็ Wrap นะครับ การตกแต่งก็ง่ายๆเลยแค่ลากใส่นะครับลากนำมาใส่เลย แล้วก็ถ้าหากว่าคุณชอบแล้วคุณก็กด Up Apply ตรงด้านขวานะครับและทีนี้เนี่ยปืนทุกกระบอกที่เราใช้เนี่ยก็จะดูหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับเป็นการปรับแต่งปืนแต่ว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของ stat ความแรงอะไรนะครับอยู่ที่ความสวยงามล้วนๆเลยทีนี้เนี่ยเวลาเรามีปืน ดี แอล ซี มีอะไรไปเล่นกับเพื่อนนะครับมันก็จะดูแบบโดดเด่นนะครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการ ปรับแต่งตัวละครเพิ่มเข้ามาด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องอาวุธก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนี่สามารถหมุนได้แล้วก็ใส่ลวดลายได้ตามใจชอบนะครับบางกระบอกก็ใส่ได้เยอะบางกระบอกก็ใส่ได้ไม่เยอะนะครับอย่างในตัวอย่างนี้เนี่ยปืนใหม่ ปืน muzzleloader จุดห้าศูนย์เนี่ยใส่ได้ทั้งสาม สามแบบนะใส่ได้สามสีนะครับ นี่ครับปืนเก่าๆอย่างสองเจ็ดศูนย์ Huntsman เนี่ยเราก็สามารถเอาลวดลายต่างๆไปตกแต่งได้นะครับแต่ผมก็สงสัยว่า ปืนที่มี skin ต่างๆเนี่ยปืนที่มีหลายๆ skin เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเราก็ค่อยดูกันต่อไปว่าเขาจะนำใส่เข้ามาหรือว่านำออกไปนะครับอันนี้เราค่อยดูกันอีกทีนะครับ ต่อไปสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งใน Update นี้นะครับ ก็คือ Harvest Check รูปแบบใหม่นะครับอ่า Harvest Check รูปแบบใหม่ Harvest Check คืออะไรก็คือหน้าต่างเวลาเราเข้าไปเก็บซากสัตว์นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเขาล่า White Tail ได้หนึ่งตัว พอเรากด E ปุ๊บ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เห็นไหมโมเดลสัตว์ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการ lag นะครับ จากเดิมเนี่ยผมเจออาการ lag นะ ผมรู้สึกว่า เอ้ย ดูกราฟิกมันสวยขึ้นมากนะ คุณดู White Tail สิ คือขนหางมันอะดูดูดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีการใส่เงาความคมชัดรายละเอียดต่างๆ มันเพิ่มขึ้นนะครับ คือจากเดิมเนี่ยผมว่าดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาแก้ไขปัญหาเรื่องอาการ lag นะครับ และยิ่งไปกว่านั้นครับ นี่ แล้วตอนนี้เนี่ยมี Update ฟีเจอร์ใหม่เข้ามาในส่วนของ Harvest Check นี่ครับผมเราสามารถเปิดเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกจะหมุนยังไงก็ได้นะครับ ถือว่าดีงามมากสำหรับสายยูทูบเบอร์หรือสายอยากจะอวดซากนะครับ ก็คือเราสามารถทำการ capture ในจุดนี้ได้ แล้วก็นำไปทำเป็นรูปภาพ thumbnail ได้นะครับผม อันนี้ฟีเจอร์นี้โอเคมากเลย และนี่ครับคุณดูการเอ็กซเรย์จากเดิมนะครับ จากเดิมเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาปรับปรุงให้มันดีขึ้นโดยการใส่รายละเอียดเข้าไป แต่ตอนนี้เนี่ยเขาทำให้ตัวที่เป็นเนื้อของสัตว์เนี่ยมันดูจางลงนะครับ แต่เดิมเนี่ยมันเข้มมาก มันเข้มจนแทบจะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาทำให้มันดูแบบดูโปร่งใสมากขึ้น แล้วก็ดูแบบสบายตามากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือคุณดูกระดูกครับ กระดูกแล้วก็เครื่องในต่างๆ แล้วก็ส่วนของเนื้อเนี่ย เออ มันแยกได้ชัดเจนโดยที่แบบไม่ต้องใช้สีเข้มแบบที่เคยเป็นนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือไม่มีอาการแหลกด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมชอบมากนะครับ รับรองว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับอ่ะตอนนี้เรามาลองดูอ่ามูสดูบ้างนะเนี่ยมูสนะครับ อันนี้เขาหมุนจนเห็นแบบเห็นจนจากมุมสูงได้ด้วยนะครับ เห็นไหม เราสามารถดูได้หลายมุมเลยนะครับ อ่า แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะครับ คุณก็จะเห็นว่าเราสามารถดูได้ทั่วมากขึ้น เนี่ยเห็นไหม คือโมเดลของกวางมูสนะครับ มันสวยขึ้นจริงๆนะฮะ ดูขนฟูๆของมันนะครับ น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับผม เอาล่ะ และนี่ก็คือ Update คร่าวๆที่เราพอจะทราบกันในตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่ามี Update อะไรเดี๋ยวผมก็จะโพสต์เข้าไปใน community ของ YouTube แล้วก็ใน Facebook Group ของ ช่องของเรานะครับ ก็จะพยายามเขียนเอาไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และแน่นอนถ้าหากว่ามี map วางขายเมื่อไหร่ ผมซื้อ Day one แน่นอนครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครอยากจะมาชมว่า map นี้มันดีงามยังไงนะ ก็สามารถมาติดตามชมใน live stream ล่าสุดสัปดาห์ในทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งได้นะครับผม เอาละครับ เราก็พูดกันแค่นี้ละ นี่ก็คือข้อมูล Update ใหม่ที่จะมาในเร็วๆนี้นะครับ ยังไม่ทราบเรื่องวันและเวลาที่แน่นอนรอกันต่อไป เอาละครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับผมจะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆตามมาเรื่อยๆ วันนี้ ซี จี คอมกูกากก็ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ